หนูจีนกับพี่จามาแล้วจ้า กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะจ๊ะ หนูจีนกับหนูจา ตอน ตัวต่อ หลังจากพี่ชาติขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากตอก และทิ้งคำถามในใจให้เด็กๆ ทำให้เด็กๆทุกคนต่างชวนกันไปหาตาต้อมที่กำลังนั่งอยู่ที่ร้านกาแฟ ตาตา ตารู้จักตัวต่อไหมครับ ป่านเริ่มถามคำถามแทนเพื่อนๆที่มีคำถามในใจเหมือนๆกัน
รู้จักสิวะ
ตาต้อมตอบอย่างหนักแน่น แมลงตัวต่อมันหน้าตาเป็นยังไงอะ หนูจีนถามต่อ
ต่อเป็นแมลงมีพิษ ตัวอ้วนมีความยาวตั้งแต่ เซนกว่าๆขึ้นไป ลำตัวก็มีสีเหลืองหรือสีส้มสลับดำ บริเวณส่วนกลางของตัวต่อก็จะคอดกิ่วปลาย ส่วนท้องก็จะมีเหล็กในสำหรับป้องกันตัวแล้วก็เอาไว้ล่าเหยื่อ ส่วนใหญ่ตัวต่อมันจะอยู่รวมกันเป็นสังคมหรือเป็นรังนะ ต่อจะสร้างรังรูปทรงกลมแต่ละรังจะประกอบด้วยวรรณะ ราชินีกรรมกรและต่อเพศผู้
ตาต้อมบรรยายลักษณะของตัวต่อให้เด็กๆฟัง แล้วพวกมันกินอะไรเป็นอาหารล่ะ เคพูดถามอย่างอยากรู้
ต่อมันกินได้ทั้งพืชทั้งสัตว์ เช่นพวกเนื้อสัตว์เนื้อปลาทั้งดิบทั้งเน่า แมลง ตัวหนอนผลไม้สุกชนิดต่างๆรวมถึงน้ำหวานจากดอกไม้มันก็กินนะ วงจรชีวิตของต่อมันก็จะเริ่ม จากนางพญาเริ่มสร้างรัง สร้างหลอดรวงสำหรับวางไข่ขึ้นมา มันวางไข่เสร็จ ห้าถึงแปดวันไข่ก็จะแตกออกมาเป็นตัวอ่อน สองอาทิตย์ต่อมาตัวอ่อนก็จะกลายเป็นดักแด้นะ และผ่านไปอีกสองอาทิตย์ก็จะเป็นตัวที่โตเต็มวัย ตัวต่อที่โตเต็มวัยก็จะเป็นเพศเมียมีหน้าที่สร้างรัง หาอาหารดูแลตัวอ่อนรุ่นต่อๆไป มันจะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเขาถึงเรียกกันว่าวงจรชีวิตไงล่ะ
เด็กๆนั่งฟังพร้อมจินตนาการภาพตาม แล้วต่อมันเหมือนผึ้งไหมคะตา หนูจาถาม
โอ้ยอย่าไปโดนเชียวนะ ถึงตายเลยละ
ตาต้อมพูดเสียงดังทำให้เด็กๆรู้สึกกลัว ถึงตายเลยเหรอตา ก้าวพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่อยากจะเชื่อ
เหล็กในของตัวต่อก็คืออวัยวะที่เอาไว้วางไข่ ต่อเพศเมียมันสามารถปรับเปลี่ยนอวัยวะของมันเพื่อป้องกันตัวและก็ใช้ในการล่าเหยื่อ ดังนั้นนะต่อที่ต่อยคนเราได้ก็คือต่อตัวเมีย เหล็กในของต่อมันมีลักษณะที่แข็งแล้วก็มีปลายแหลม ซึ่งตรงนั้นมันจะมีน้ำพิษถูกบีบผ่านท่อพิษออกมาที่ปลายเหล็กใน หลังจากที่ปลายเหล็กในจิ้มเข้าไปที่เนื้อนะ น้ำพิษของต่อก็จะเป็นสารกลุ่มเดียวกับพวกแมลงมุมแมงป่อง น้ำพิษมันจะวิ่งเข้าสู่กระแสเลือดได้เลยละ เหมือนกับเวลาคนเราโดนงูกัดอะ ถ้างูมีพิษมันก็วิ่งเข้าสู่กระแสเลือดเหมือนกัน ความเข้มข้นของพิษตัวต่อ มันแล้วแต่อายุของตัวต่อที่มาต่อยเรานะ ถ้าคนไหนโดนแล้วไม่แพ้พิษ ก็โชคดีไป แต่ถ้าคนไหนที่แพ้พิษต่ออย่างรุนแรงก็จะหายใจลำบาก โอ้ยมันจะเขียวคล้ำความดันตก ช็อกหมดสติ การไหลเวียนของเลือดก็อาจจะล้มเหลวสุดท้ายก็
ตายเหรอลุง เค พูดสวนขึ้นมาทำให้เด็กๆทุกคนที่กำลังตั้งใจฟังหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ตาต้อมเองก็อดหัวเราะตามเด็กๆไม่ได้ เสียงหัวเราะของคนทั้งสองวัยดังลั่นทั่วตรอกในวันนี้ เด็กๆได้ความรู้เพิ่มเติม ตาต้อมเองก็ได้ความสุขเพิ่มขึ้นเช่นกัน